สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ ผมงานก็ต่อจากคลิปเก่านะครับยังไม่เสร็จนะครับสระ2 ไร่นะครับผม3 งานนะครับ วันนี้วิ่ง3 คันนะครับเหมือนเดิมนะครับ อีกคันหนึ่งหายนะครับปกติวิ่ง4 คันนะครับ อันนี้ก็ ฟีโน่นะครับฟีโน่115ลงนี้เลยถ่ายอย่างนี้เลยครับนี้ อันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสะบัดมานะครับอยู่ในรถนะครับพอดีหน้าฝนนะครับดูนะครับ อันนี้ก็ทำงานหนีฝนนะครับ โอ้ โอ้ ยกเลยยกเลย นี่ก็ เจ้าของที่นะครับ ก็จะรถไถออกนะครับวิทน้ำออกให้นะครับอันนี้บ่อ submerse นะครับบ่อ submerse สองคนตายายนะครับ เราจะถมที่อยู่ประมาณ2 เมตรนะครับช่วงหน้าน้ำก็น้ำท่วมนะครับเอาไว้สร้างบ้านนะครับ อ๋อ อันนี้ก็ขยับรถนะครับช่วงหน้าน้ำก็ น้ำจะท่วมหน่อยนะครับก็เราสร้างบ้านใหม่ครับอยู่ห้างข้างนานะครับ จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ก็ รถใหม่รถเก่าทำงานได้เหมือนกันครับฟิตเครื่องให้ดีนะครับช่วงล่างให้ดี เบรกอยู่ได้อันนี้ฝาท้ายไม่ปิด ดินเหนียวนะครับดินเหนียว ก็เมื่อวานเย็นฝนมันตกนะครับฝนตกก็ วันนี้ก็ต้องเร่งงานนะครับ ทางก็จะหนืดๆนิดนึงนะครับ อีซู ตอนนี้ก็ ใช้ได้ครับแรงครับแรง150นะครับ ดูความเพลิดเพลินนะครับ บริษัทวิเชียรรถขุดนะครับรับงานขุดสระถมที่ลอกคลอง งานตีป่า โคกหนองนาขุดบ่อกุ้งเลี้ยงปลาเงี้ยได้ครับรับหมดนะครับ ติดแล้วครับคันนู้นติดแล้วครับ ล้อหน้าติดนะครับ แล้วก็ลื่นด้วย โอ้ ติดนะครับ ล้อหน้าไม่ตรงครับล้อหน้าไม่ตรง ล้อหน้าไม่ตรงอะ ดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับ เป็นแนวทางนะครับรับปรึกษาได้นะครับ ผมเป็นเจ้าของแมคโครเองนะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับเวลา จะรับ ถมที่รับงานรถใครก็ได้ครับรถใครก็ได้แต่เราจะไม่เสียเปรียบเจ้าของรถแมคโคร รับปรึกษานะครับ อันนี้ของผมเองหมดนะครับของผมเองหมดนะครับ ก็ยังไงก็ปรึกษาได้นะครับเวลารับ ถมที่เจ้าของที่ถมยังไงจะไม่ให้เจ้าของแมคโคร เอาเปรียบหรือนายหน้าเอาเปรียบถ้าจะให้ราคาถูกให้ติดต่อเจ้าของแมคโครโดยตรงไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับ เข้ามาหาเขาได้เลย คุยกับเขารายละเอียดอย่างผมเนี่ยลูกค้ามาเนี่ยผมจะบอกรายละเอียดต้องแบบนี้นะครับอย่างนี้เปรียบเทียบราคาได้อย่าไปถึงนายหน้าถ้าถึงนายหน้านายหน้าก็ต้องกินอยู่แล้วครับอย่างรถดำเนี่ยต้อง10 บาท20 บาทเขากินอยู่แล้วครับ เราขาย250ดินนะครับ ต่อดำ600อย่างเงี้ยสมมตินะครับสมมติเขาก็จะไปบอก280 270ประมาณนี้นะครับนายหน้าก็มีค่าน้ำกาแฟเขามั่งค่าM100กาแฟเขา แต่ถ้าเจ้าของที่ เจ้าของรับจ้างอย่างสมมติพี่รับจ้างผมไปขุดพี่ก็มาหาผมโดยตรงประมาณนี้นะครับรายละเอียดคำแนะนำปรึกษาเราได้ เราช่วยกันนะครับอะไรที่ช่วยได้ช่วยนะครับเอาใครก็ได้ ปรึกษาใครก็ได้ แต่เราจะเป็นที่ปรึกษาแนะแนวให้นะครับ ก็วันนี้ทางโหดหน่อยนะครับผมจะดูทางให้นะครับนี่นะครับ ติดอยู่แล้วครับวิ่งกันแบบนี้ติดอยู่แล้วครับ เห็นไหมครับทางครับ10 ล้ออายเลยนะครับแบบนี้ครับ ทางโหดนิดนึงนะครับ ก็ ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ2 ไร่นะครับความลึกอยู่ประมาณ1.50 เมตรถึง2 เมตรไล่ระดับเอานะครับ ความสูง2.50 เมตรนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้ใกล้เป็นสระแล้วนะครับสระลูกหนึ่งนะครับ2 ไร่เลยนะครับ แล้วก็คิวต่อไป4 ไร่กับ5 ไร่ก็ต้องรอนะครับ นี่นะครับทางก็จะหนืดประมาณนี้นะครับ อันตรายมากอันตรายกับรถที่ว่าเผาไม่ดีนะครับ ถ้าติดแล้วอย่าดิ้นนะครับเดี๋ยวเผาจะขาดตรงนี้เผาขาดง่าย เราจะมีรถปรับทางให้นะครับรถปรับทางก็ได้เท่าที่ปรับได้ ตรงนี้ก็ น้องเอ็มขับแมคโครนะครับ ทีมงานผมจะมีคนขับแมคโคร3 คนนะครับมืออาชีพเลยนะครับผมจะดึงมา3นะครับ สลับปรับเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับสักจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางก็จะโหดโหดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ผมก็เริ่มได้ครับ ก็จากคันเก่านะครับคันเก่าอยู่ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เกือบได้แล้วครับ น่าจะเมตรกว่าแหละแต่นี้เราก็สูงขึ้นประมาณ1 เมตรได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าติดต่องานมาก็เบอร์โทรหรือ จะขอคำปรึกษาก็ได้นะครับทีมงานเสี่ยเชียรสุโขทัยนะครับผมเจ้าของแมคโครเองนะครับ เบอร์โทรก็ 0993304242 นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0890042574 นะครับ ID Line ก็ BUNCHU แล้วก็ตอง1นะครับ 11114 ตัวนะครับ14 ตัวนะครับ ก็ เราจะให้คำปรึกษานะครับเจ้าของที่กับแมคโครเราจะ ปรึกษาได้นะครับ โอเคนะครับยังไงช่วยกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ